ถามเลย
ไม่ถ้าพี่ไม่ทำหนูจะเข้า gossip เลยนะคะ
ไม่ แต่ว่าพี่ช่วยรวบหน่อยได้ไหมคะ
โอเครวบหน่อยนะขอรวบ
ใช่เพราะไม่งั้นมันประเด็นพวกหนูไม่ได้เลยเนี่ยเมื่อกี้มันเห็นผลแล้วเห็นปะ
ไม่เอาเลย
อย่างเมื่อกี้เราก็ชวนผมเล่นในคำถามของเราเห็นปะ
ครับ พี่กระชายครับวันนี้ได้มีความรู้สึกไงที่มาร่วมงานเลโก้ครับ
สนุกมากครับเพราะว่าจริงๆแล้วคือแบบอย่างชายกับกี้เนี่ยเป็นคือเล่นเลโก้มาตั้งแต่เด็กๆแล้ว
โตมากับเลโก้เนาะ
แล้วพอโตขึ้นมาก็คือดีใจมากที่แบบลูกก็ชอบเล่นด้วยเหมือนกันแต่ที่แบบชอบจริงเพราะว่าคือพอมานั่งดูเขาเห็นเขานั่งเล่นจริงๆแล้วอ่ะเขาสามารถตั้งต่อเป็นบ้านเป็นเมืองเป็นอะไรแล้วเขาสร้างเรื่องเป็นแบบเป็น
ใช่ค่ะ สร้างเรื่องราว
จินตนาการของเขาได้เอง่คือชอบตรงที่เราแบบสามารถที่จะเล่นได้ด้วยกันในครอบครัวมีกิจกรรมร่วมกันได้แล้วก็ที่สำคัญคือแบบเห็นเขาแบบอยากจะแบบมีจินตนาการของเขาเองเขาสามารถที่จะคิดสร้างสรรค์อะไรด้วยตัวของเองได้ซึ่งมันแบบมันเป็นอะไรบางทีที่เราสอนไม่ได้แต่ว่ามันแบบผ่านการคิดการจับการเล่นอะไรแบบนี้
ใช แล้วมันทำให้เขามีสมาธิด้วยเหมือนสามารถอยู่ได้ยาวๆนะคะแล้วก็เป็นเวลาของครอบครัว
มาพูดถึงผลงานล่าสุดว่าเห็นชายกำลังมีผลงานด้วยแล้ววิกกี้แนะนำหน่อยครับอัปเดตงาน
งานล่าสุดช่วงนี้ก็จะมีซีรีส์ช่องวันครับที่กำลังออกอากาศอยู่เรื่องทวินร่างจากวิญญาณเธอแล้วก็เร็วๆนี้เดี๋ยวน่าจะมีให้ได้ชมเรื่อยๆ
สุดท้ายเลยครับเชิญชวนนิดนึงนี่เปิดใหม่
ใครที่เป็นแฟนของเลโก้เนี่ยนะครับตอนนี้เปิดสาขาที่วันแบงคอกแล้วก็อยากจะให้ลองแวะมาเพราะว่ามันจะมีหลายๆอย่างที่เป็นแบบ
ใช่ค่ะ
selected สำหรับสาขานี้โดยเฉพาะเป็นอะไรที่หายากมากที่นี่มีครบหมดทุกอย่างเลยอยากให้แวะเวียนกันมานะครับแล้วอยู่กลางเมืองมาง่ายมากที่วันแบงคอกนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะสำหรับร้านเลโก้อยู่ชั้น2นะคะใครที่แบบหาโมเดลใหม่ๆหลายคนอาจจะแบบเป็นแฟนเลโก้แล้วเคยต่อหมดแล้วอย่างที่พี่ชัยบอกคือที่นี่มีอะไรใหม่ๆเยอะมากนะคะก็อยากเชิญชวนมาที่ร้านนะคะ
ช่วงนี้เป็นแบบคู่รักนักเต้นอะไรอย่างนี้
รักไหนเต้นเลยเหรอ
เต้นเหรอเต้นเลยเหรอ อ๋อค่ะ <laughs> นิดนึงนิดนึง
มันเกิดอะไรยังไง
อะไรนะคะ
เกิดอะไรยังไงขึ้นถึงแบบไม่อยากจะมาเต้นกัน
ต้องให้เป็นซีหรือว่ายังไงคะพี่
ไม่ก็บางทีอยู่กับน้องๆที่เขาเด็กกว่าค่ะที่เหมือนที่ไปทริปมิชลินกันเนาะก็อยู่กับตันติอะไรอย่างเงี้ยก็ถูกบิวแล้วก็บิวง่ายด้วยเสร็จแล้วก็เลยต้องไปบิวสามีด้วย <laughs> ใช่
เป็น นานๆทีเป็นไงบ้างคะ
นานๆทีค่ะก็โอเคค่ะก็
step ยังแบบว่ายังคล่องๆกันไหมพี่ชาย
ก็ยังพริ้วอยู่นะใช่ว่า
อ่า
เออ
พี่ชายเองก็คือชอบใช่ไหมคะเวลาเขาพยายามมาชวน
อย่าเรียกว่าชอบเลยดีกว่าครับเรียกว่า
เรียกว่าอะไรดีโดนบังคับ
โปรดปรานโปรดปราน
อ่ะโปรดปราน
แต่พอได้เห็น
ใช่ค่ะ
feedback จากแฟนๆเนี่ยก็อยากจะแบบอยากให้เห็นเต้นบ่อยกว่านี้อะไรอย่างนี้มี request มาอย่างนี้บ้างไหมคะ
ก็มีเยอะค่ะก็พยายามจะหาจังหวะที่ใช่ที่จะถามเขาจริงก็เขาก็ไม่ได้อยากเต้นตลอดเวลานะแต่ต้องหาจังหวะที่จะแบบว่าขอเขานิดนึงให้แบบ ทำหน่อยอะไรอย่างเงี้ยสนุกดี
บางทีกระดูกกระเดี่ยวมันก็ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่
เป็นตามวาระไป
ใช่ใช่
ใช่
ตาม
อ่ะ
ใช่
โอกาส
ใช่ใช่ค่ะ
ครับผม
แล้วพงเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับมันมีแนว มีแบบแนวคิดอะไรหรือว่าดูจากอันนี้แล้วก็เอามาปรับใช้กับคู่เรา
อ๋ออันที่เป็นสี่คนนั้นป่ะคะที่เป็นก็คือจริงๆดูน้องจันจิทำก่อน
อ๋อ
แล้วก็ถามน้องว่าไม่ได้ตามขนาดนั้นก็ถามน้องว่าบางคนทำไหมก็แบบพี่อันนี้นี่หนูพี่ต้องทำพี่ต้องทำอะไรก็ทำตามไปเลย
ก็คือมีไกด์มาก่อนแล้ว
มีไกด์มาก่อนแล้วก็เหมือนดันคนนี้เข้าไปด้วย
อ่า
ใช่
พี่ชายก็คือรับเร็วมากคือแป๊บนึงก็คือ
พี่ชายก็พร้อมเสมออยู่แล้ว
เหมือน
มันอยู่ในสายเลือดเหรอครับพี่ชาย
มันอยู่ในสายเลือดจากนักเต้นเพิ่งมารู้ตัว
เอาจริงๆเอาจริงๆส่วนมากเขาจะไม่ค่อยอยากทำตลอดเวลาแต่พอเขาเข้าปุ๊บคือพิ้วกับคนอื่นตลอดอ่ะคนเนี้ย
เออแสดงว่าพี่ก็ว้าวเหมือนกันสบายเหมือนกันในการที่เขา
ได้เลย
เซอร์ไพรส์ค่ะคือเขาจะชอบอิดออดแต่พอเข้ากล้องปุ๊บก็ได้หมด
เต้น
3 2 1คือไปได้เลย
ใช่
step ออกเลย
ใช่ค่ะ
เออ
ค่ะพี่
ค่ะ
ถามถึงพี่พลอยหน่อย พี่พลอยเชอ
อ๋อค่ะว่าอะไรนะคะ
ยังไงบ้างคะกับเรื่องใจ
ก็จริงๆแล้วก็ดีดีนะคะก็จริงๆแล้วกี้ว่าเขาก็เจอเพื่อนๆเยอะขึ้น ใช่ใช่ค่ะ
ต้องบอกว่าช่วงที่เขาป่วย
เราทราบเรื่องไหม
พี่กี้รู้เรื่องไหมหรือว่าทราบเรื่องตอนไหน
จริงๆกี้ทราบตอนหลังค่ะทราบตอนหลังทราบตอนหลังแต่ก็ตกใจเหมือนกันเขาก็เล่าให้ฟังแต่ว่าตอนนี้ก็ช่วงนี้เจอกันบ่อยหน่อยค่ะก็ดีนะคะเหมือนเขา รู้สึกว่าทางด้านจิตใจดีขึ้นสุขภาพดีขึ้นแล้วเขาดูสดใสขึ้นใช่จากที่กี้เจอ
ช่วงนี้ได้เจอเพื่อนๆบ่อยไหมครับพี่พลอย
ใช่ ช่วงนี้มีเจอบ่อยค่ะใช่
ฮิวใจยังไงครับเพราะว่ามันมีช่วงนึงพี่พลอยบอกว่ามัน ไม่ค่อยอยากเจอใครอะไรอย่างเงี้ยตอนช่วงนึง
ก็จริงๆเวลามาเจอกับกี้คือมันเจอกับเพื่อนหลายๆคนนะคะส่วนมากก็จะคุยกันเรื่องอื่นสเปะสปะไปกินข้าวเมามอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ตอนนี้ก็โอเคทุกอย่างแล้วรู้แล้ว
จากที่กี้เจอเขาดูสุขภาพดีขึ้นนะคะน้ำหนักขึ้นแล้วก็ออกกำลังกายเยอะขึ้นด้วยกี้ก็เล่าให้พี่ชัยฟังว่าเขาแบบดู แข็งแรงขึ้น
ถ้าเป็นห่วงเขาหนักขนาดไหนครับพี่กี้เพราะว่าเหมือนเขาเจอแบบ
คือตอนนั้นกี้รู้ทีหลังอ่ะกี้รู้ทีหลัง
เจอทั้งสุขภาพแล้วก็เรื่องหัวใจเขาด้วย
ใช่ค่ะ คือบางเรื่องอาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวเขาเนาะแต่ว่าเรื่องของสุขภาพพอดีกี้ทราบทีหลังค่ะกี้ก็ให้กำลังใจเขาแต่ตอนนั้นเหมือนเขาเริ่มดีขึ้นแล้วใช่ใช่ค่ะก็ดีใจดีใจที่เพื่อนดีขึ้นแล้ว
สภาพพี่แกผอมมากเขาผอมมากๆ
ตอนนั้นจริงๆน่าจะเป็นช่วงหลังๆที่น้ำหนักเริ่มขึ้นมาหน่อยแล้วค่ะช่วงผอมสุดตอนนั้นกี้อาจจะเป็นช่วงที่กี้ไม่ได้เจอใช่ใช่
ที่เขาไม่ได้เจอใครเลยช่วงนั้น
ใช่ใช่ค่ะแต่ว่าตอนที่กี้เจอเริ่มเจอเขาเริ่มมาแบบ hang out กันใหม่อ่ะเหมือนจะเริ่มน้ำหนักขึ้นมาแล้วแต่ช่วงหลังๆเนี่ยที่เห็นอาจจะเห็นรูปเนาะที่แบบไปเจอกันบ้างไปคอนเสิร์ตอะไรกันอย่างเงี้ยค่ะเหมือนแบบดีขึ้นเลยแล้วเขาก็บอกเขาออกกำลังกายทุกวันใช่ใช่
เหมือนเพื่อน
เพื่อนก็พยายามบิวให้แบบมีกิจกรรมเล่นกันสนุกสนุกแบบ
ใช่ใช่ค่ะเวลาไปไหนก็ชวนไปด้วยกัน
เหมือนเพื่อนก็ช่วยเยียวยาให้เขามาดูสุขภาพดีขึ้นกลับมาแข็งแรง
ใช่ใช่
ให้กลับมาแบบเรื่องสดใสอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะคิดว่าเวลาเขาออกมาเจอเพื่อนๆเขาก็ happy ใช่
อันนี้ย้อนมาที่สุขภาพตัวเองนิดนึง
ค่ะ
พี่ชายถูกปะตอนนี้เป็นไงบ้างคะหลังจากว่าจากที่เรา
ดีครับ
fit firm ขึ้นมาแล้วตอนนี้มันแข็งแรงขึ้นขนาดไหนคะ
ก็ยังฟิตอยู่ค่ะ
เอ๊ะ การันตีเหรอคุณแม่
การันตีค่ะแต่ให้ดู
ก็ ยังดูแลตัวเองอยู่ก็พยายามดูยังอยู่
อันนี้เขินนะเขิน
ครับ
หน้าแดง
ค่ะ
ก็พยายามทำอย่างต่อเนื่องครับก็คือแบบพยายามเปลี่ยนชีวิตแล้วล่ะเพราะว่าที่ผ่านมาไทยรู้สึกว่าแบบ
ก็ไม่ต้องเขิน
มันอยู่ในจุดที่แบบไทยว่าแบบการปล่อยตัวไปไกลมากแล้วไทยว่ามาถึงจุดนี้ได้คือไทยมาถูกทางแล้วไทยว่าอยากจะแบบดูแลอย่างนี้ต่อไปยาว
ก็อยากจะรักษาร่างทองไว้ก่อน
ๆก็พยายามอยู่เหมือนกันเพราะว่าคือมันก็รู้สึกดีนะเพราะรู้สึกว่ามันมั่นใจขึ้นมันอะไรขึ้นแล้วเรารู้สึกว่าแบบถ้าเราแข็งแรงได้แบบนี้ไทยว่าไทยจะมีเวลาอยู่กับลูกอะไรกับลูกได้เยอะมากเลย
ค่ะ
ดูท่าทางพิกกี้
น้องๆในแก๊งมีอิทธิพลไหมคะอย่างนายหรือว่ามาริโออะไรอย่างเงี้ยคือเราต้องแบบ
เอาแน่มันก็ห่างกันแบบ
เราสู้ได้ไหมเราสู้ได้ไหม
อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะ
สู้ได้ไหมล่ะในคลิปอ่ะสู้ได้
คุณแม่การันตี
การันตี
อยู่กับเด็กมันก็ทำให้เรารู้สึกเหมือนแบบอยู่ในวัยใกล้เคียงกับเขา
เด็ก พี่ชายออกกำลังกายกับน้องนายทุกวันเลย
พยายามทำตัวแนบเนียนอยู่กับเขาอยู่
ทุกวัน ใช่ใช่
ก็คือแบบหนักไหมครับแบบว่าต้องออกกำลังกายสำหรับตัวเอง
ไม่หนักครับก็อาทิตย์ละแบบ2 วัน 3 วันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ
กี้ว่าบางที4 วันนะเห็นไปทุกเช้าเลยอ่ะว่าไปเจอใครเจอน้องนายเจอมิกอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เขามีแก๊งอยู่แก๊ง
ก็ไง
ออกกำลังกาย
เหมือนนายเขาก็บอกว่าพี่ชายเป็นอีกคนหนึ่งที่ฮิวใจเขาด้วยเหมือนกัน
เราแปลว่าเราแบบส่งกำลังใจให้กันนะเพราะ ถึงเวลาอยู่ด้วยกันแล้วเหมือนช่วยบิวกันอ่ะ นายเขาพอเห็นนายแบบเริ่มพอมาเขาไม่ได้พี่เขาไปต่อโอ้ยกำลังมันเลย
น้องนายยังพยายามบิวกี้เลยบางทีอ่ะเพราะไปออกกำลังกายด้วยกันก็แบบทำไมนาย
ไม่แล้วพี่กี้ใจ
energy เยอะขนาดนี้
พี่กี้ใจอ่อนแบบจะไปแบบทุกรอบเหมือนเขาบ้างไหมคะ
จริงๆมีบางช่วงที่ขยันไปค่ะแต่มองไม่ได้ช่วงนี้พี่ชายชวนไม่ค่อยไปคือกี้ออกที่บ้านแต่ว่าเวลาผู้ชายไปกันคือมันเล่นเวทอะค่ะบางทีก็แบบ
อ่า
ใช้พลังเยอะ
อยาก ใช่บางทีอยากอยู่บนลู่วิ่งดูซีรีส์มาก
เราสู้ไม่ไหว
ดูซีรีส์เล่นโยคะ
ดูซีรี ส์
สวยๆ
ใช่ค่ะสวยๆอยู่ที่บ้านแอร์เย็นๆอะไรอย่างเงี้ยแต่นี่เขาไปเขาก็แบบยกเวทกันแบบพี่เป็นผู้หญิง
เดี๋ยวนะคือเวลาไปส่วนใหญ่เนี่ย ทำคอนเทนต์ตลอดเวลา
อ๋อก็คือ
อ้าวเดี๋ยวนี้ไม่ต้องคอนเทนต์พี่ชาย
ไม่ก็คือถ่ายรูป กับเครื่องเสร็จคือผอมแล้ว
อ่ะใช่ใช่ใช่
ใช่
ต้องลงไว้ก่อนถือว่ามาแล้ว
อ่า
ช่วงขยันก็มีค่ะที่ไปกับเขาแต่ว่าช่วงนี้ก็จะออกเองที่บ้าน
อ่า
ครับ
แต่ก็ออกอยู่ค่ะออกทุกวันออกทุกวัน
แต่ละคนห่วงกันไหมครับเพราะว่าแบบโน้แต่ละคนแบบสุขภาพดีดูเป็นร่างทองร่างทองอย่างพี่กิ๊กก็แบบสุขภาพดีอะไรอย่างเงี้ยแบบ
ห่วงไหมคะ
ครับที่ใช่ห่วง
เออคุณแม่ก็แซ่บไงเวลาแบบไปทะเลอะไรอย่างเงี้ย
ก็ใช่ คือแบบมันน่ากลัวตรงเนี้ยคือพอเขายิ่งหุ่นดีเขายิ่งอยากโชว์อ่ะ
อ๋
อ่า
ใช่ก็แบบทำไมต้องโชว์มันก็แบบมันก็ดีอยู่
อ
ไม่คืออายุไม่น้อยแล้วไงเดี๋ยวหลังจากนี้มันอาจจะไม่ได้แล้วไงมัน
แล้วมัน ไม่เกี่ยวกัน
อ่ะแล้วพี่ชายไม่โชว์เหรอ
ก็ต้องแบบโชว์ไปแหละ
โชว์สู้ไหม
ไม่โอ
เออ
ไม่โชว์สู้เหรอคะ
ไม่ได้ต้องแบ่งให้ใคร
ไม่แต่เราโชว์เซตนั้นไปมันก็แบบว่าเออเป็นกระแสตอบรับที่ดีว่าโอ๊ยตายแล้วจะต้องติดตามไง
ของใคร
<laughs> เรายังไม่ห่วงเลยก็อยากให้พี่ชายโชว์ไป
เออ
ห่วงไหมครับ เพราะว่าเขาบอกว่าด้วยอายุขนาดนี้ก็ต้องรีบโชว์อะไรอย่างเงี้ย
ห่วง ห่วง
โชว์แหละโชว์แหละ
100% ดีกว่า
หรือว่าแต่ละครั้งที่เราลงรูปอย่างเงี้ย
เวลาห่วงทำไงอ่ะ พี่ชายทำยังไงเวลาห่วงแบบพี่อยากให้
เมื่อก่อนเนี้ย งอน แต่ว่าพองอนแล้วมันไม่ได้ผลก็เลยเลิกงอนไปแล้ว ไม่ได้ช่วยอะไร
ปล่อยไปก่อน
ปล่อยไปก่อนนะคือ พยายามปรามมากกว่าว่า เยอะไปหรือเปล่า
จะลงอันนี้เหรอรูปอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็น้อยค่ะกี้ก็ลงไปแหละ
หรือว่าแต่บางที limit หรือว่าจำกัดไหมคะต้องสแกนก่อนไหมคะว่าเอ้ยรูปนี้ลงได้พอระดับนี้พออะไรอย่างเงี้ย
จริงๆก็อยากจะดูแต่เขาไม่ให้ดู
คุณแม่ลงเองเลย
ถึงเวลาเขาก็ลงเลย
ลงไปแล้ว
ก็คือห้ามไม่ได้
ไม่ค่อยโป๊ไม่เห็นมีโป๊เลยโป๊เหรอไม่โป๊
แต่แม่ก็เซ็กซี่ไงเวลาแบบ
ให้ดูแค่ว่าสุขภาพ
ใช่ใช่ใช่เราก็ไม่ได้โชว์ผ่านไม่ยังไม่ได้ไปทะเล
เออ เรามีแอบเกรงใจคุณสามีไหมครับเขาห่วงเราขนาดนี้
ก็ชอบที่เขาห่วงค่ะแต่ก็ลงอยู่ดี
<laughs>
โอ้โห ไม่มีค่ะไม่มี
ไม่เห็นเคยได้ผลเลย
ไม่มีค่ะ ลงอยู่ดี
หรือมีโอกาสจะได้โชว์คู่ไหมครับเพราะว่าก็ แซ่บทั้งคู่เลยอะไรอย่างเงี้ย
เผื่อมีแบบคอลเลคชันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆก็อยากจะชวนเขาถ่ายอยู่ค่ะใช่
อ่า
เดี๋ยวเราจะต้องรอดู
อันนี้เพื่อคอนเทนต์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
พร้อมเสมอ
<laughs> ว่าแล้ว
พร้อมเสมอ